สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราหยินหยาง วันนี้พวกเราจะเดินไปปุนจ้อนะครับ โดยจะมาดูกันว่าพวกเราจะเจออะไรบ้างระหว่างทาง โดยผมนายรณกรแหลมศักดิ์ครับม สี่ทับสิบห้าเลขที่สิบเจ็ดครับ
ผมนายวรเมธเตรียมมาปากครับเลขเลขที่ยี่สิบสองสี่ทับสิบห้าครับ ผมนายวัชระทัศนสุวิจารณ์เลขที่ยี่สิบสาม
ผมกันภูมิมสี่ได้สิบห้าเลขที่สองครับ ถ่ายตรงนี้อะไรเพื่อนกู
ดีดีดี
ตอนนี้ก็เครียดมากครับ ดีไปเลย
ร้อน ด้านหลังเขาด้านหลังก็ไง โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเอาไปลงเดี๋ยวเอาไปลง
นี่นะครับเราถามเส้นทางเขาก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปไม่ถูกนะครับ ครับถามเลยครับ
ตำรวจพอจะรู้ทางไปปุนจ้อไหมครับ
ก็ครับผม ไปที่นี่ได้ก็เขาจะจุดแยกก็
เลี้ยวขวาไปประตูแล้วก็ ซ้ายมือที่เป็นทางเข้า
เออ เออ แต่ถ้าผู้จ้อยไหมครับผมเอาพี่ตุยขึ้นทางนี้ได้หรือไปทางนี้ได้ไปแยกที่หนึ่งไปแยกที่สองแยกที่สามที่โรงเรียนเนี่ยขวามือเลยแต่โรงเรียนน้ำพุขวามือก็ ผ่านตลาด
ครับผมครับ
ครับ
เดินทางกันต่อครับ
A few moments later.
นี่ไงโอ้โหแสง
ตั้งตั้งตั้ง
โอ้มันร้อนแสงอ่ะ
จะดำตายหาไหม
นี่ไม่ยอมแสงโอ้แต่กล้องโคตรกากเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ มัน Android ครับผมไม่ได้เหยียดนะครับแต่ผมชอบกล้องกาก
ก็ถึงแล้วนะทุกคนก็ สวัสดีครับ
ถึงแล้วนะครับ
มันจะนี่กว่านี้
อันนี้
ต่อไปคือเราถ่ายรูปใช่ไหมเพื่อน
ไม่ใช่แป๊บนึง อันนี้ก็คือเสียงเข้าใช่ไหม
เดี๋ยวเข้า
โดยศาลเจ้าปุดจ้อนะครับหรือที่คนภูเก็ตเรียกว่าอัมปุดจ้อ
กล้องโคตรกาก
ในภาษาฮกเกี้ยนนะครับเป็นศาลเจ้าจีนที่เก่าแก่ของจังหวัดภูเก็ตครับ สร้างเมื่อปลายสมัยราชวงศ์ชิงครับสำหรับบูชากวนอิมปุดจ้อหรือคนไทยรู้จักในนามเจ้าแม่กวนอิมครับเป็นศาลเจ้าที่ผูกพันคู่กับชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ตอย่างยาวนานครับผมและตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ
อ๋อเข้าไปเลยนะ นี่ครับ ใครจะมาครับ คือ ฐานจื้อตุ๋ยเขารู้พิกัดนะครับ
ดูพิกัดครับเนี่ย
นี่ครับนี่
ขั้นตอนแต่ละจุดนะครับ
ยังมีหลายจุดนะครับ
นี่ครับ
จุดที่หนึ่งที่กงอ๋อที่กงนะครับพูดผิด
ที่กลางครับที่กลาง
เทวดาฟ้าดินนะครับนี่ครับจะรูปภาพตามนี้นะครับไหว้เอาปักธูปนะครับ
ครับ
สองนะครับจุดที่สองนะครับ
องค์กวนอิมพุทธจอครับ
พุทธจ้อครับ
อ๋อพุทธจอ
อันนี้คือ
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
อันนี้คือไหว้ไหว้พระเหมือนกันครับ ต่อไปครับจุดที่สามครับเอ้ยสามครับ เตียนหุ่งเหมือนสวยนะครับ
หรือว่า
เล่าเอีย
เล่าเอีย
ไหว้พระเหมือนกันครับ
ก็ว่าก็ว่าครับไม่มีอะไร
จุดที่สี่ครับ เอาใครส่งคลิปมาไม่มีนะครับจุดที่สี่นะครับกวนเส่งเต้กุน กวนกวนอูครับกวนอูนะครับก็ว่าไหว้เหมือนกันครับ
กวนอูด้วยนะครับ จะพูดอะไรเอีย ครับจุดที่สี่นี่นำจุดที่ห้าครับเตรียมนำเสนอครับ
ตัวนะ จุดที่ห้าครับจุดที่ห้าครับ
อ่านครับอ่าน
พ่อเอียครับ
โคเอีย
สิ่งที่น่าสนใจคือภาพแบบนี้
นะฮะ ไหว้ไหว้ครับนี่ครับเป็น
อุ้ยภาพ
อันนี้เป็นผลเสือนะครับผลเลียวพาดนะครับ
รูป ราชสีห์ไม่ได้ใช่ครับไม่ได้ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่ผลเสือ
ผมว่าไม่น่าเกี่ยวครับคนเสือครับ
ต่อไปนะครับพระยูไลครับนี่ชื่อเท่นะครับ
นี่ เยซูหรือเปล่าอ๋อไม่น่าใช่ครับคนละไม่ครับไม่ครับไม่ได้เหยียดครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณ เฮ้ยเอาให้ดีนะครับ
อ๋อโทษครับขอโทษครับ
จุดที่หกนะครับเป็น ไหว้ไหว้พระนะครับเหมือนเดิมนะครับพระยูไลครับสวยครับ
พายุไลครับ
พระยายรูหรือเปล่า
เฮ้ย จุดที่เจ็ดนะครับ
จานนะครับ
จังจังจังไต่ชินเบ่ง
จังไต่ชินเบ่ง
อ้ามพุทธจอนี่นะครับ
ห้าม จอ
ปุจยอ
พุจอ ไปจอหรือเปล่า
ก็เฮ้ยแต่มันมีสระอูนะครับ
พุจู้
อ่านได้ดีนะครับอ่านได้ดีนะครับ
ไม่รู้ครับเราไม่ใช่เชื้อสายจีนเราไม่สามารถอ่านได้ครับ
ไหว้ ไหว้พระนะครับ นี่ครับจุดสุดท้ายจุดที่แปดนะครับ เหล่าอ้ายเอ้ยเหล่าใจอิ๋ว
เราใช้คิว
นี่นะครับ ไหว้พระเหมือนเดิมนะครับโอ้โห
ก็ประมาณนี้ครับ
นี่ครับมีจุดที่เก้าด้วยนะมันแอบอยู่นะครับจุดที่เก้ากิมหลอคือที่เผากิมนะครับจุดเติมน้ำมันตะเกียง
กินหรอครับเขาเขาถามพวกเราหรือเปล่าว่าเรากินหรือเปล่า
โอ้โหมุกมุกมุกหรือเปลือกหอยนะครับ
จุดที่สิบอยู่ด้านหลังหรือเปล่าครับ
โอ้ขอโทษเลยครับ
จุดที่สี่นะครับ เฮ้ยทั้งหมดมีสี่จุดหนึ่งสองเจ็ดแปดเอ้าแล้วทั้งหมดเนี่ย ดูด้านหลังครับผมมีอีกจุดหนึ่งนะครับ
ไม่ไม่ไม่พี่
ไม่มีแล้วครับ
พี่ครับพี่คือเขาบอกว่าจุดเติมน้ำมันตะเกียงครับคือมีทั้งหมดสี่จุดครับ
อ๋อ
ก็คือมีหนึ่งสองเจ็ดแปดครับ
รู้เรื่องรู้เรื่อง เข้าใจเข้าใจวัยรุ่น
จัดไปวิชัยในเกียวครับ
นี่นะครับนี่คือ
ปิดปิดปิด
มหาเสนาบดีนะครับ แล้วก็มีให้ไหว้อีกเยอะแยะนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะครับ
สวยงามครับภูเก็ต
มีที่เผาด้วยนะครับ นี่ครับใครอยากมาก็มาได้นะครับ search Google นะครับ อันนี้มหาเสนาบดีเหมือนเดิมครับ สวยจัดสวยจัด ก็คือเรามาถึงจุดพื้นที่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ
ไม่ไหมครับเราว่าพาเหลือแค่นี้นะครับ
เราก็มาได้แค่นี้ครับเราเราไม่มีอะไรเหตุจำเป็นนะครับต้องมาที่นี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เพราะว่า ผม
พวกเรากลุ่มยินยางนะครับ
อย่างครับบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
ไว้เจอกันใหม่ตอนไหนไม่รู้ครับ
ไม่เจอกันใหม่ไม่ไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าแล้วก็ไม่รู้ตอนไหนนะครับบ๊ายบายครับ
บาย
本来也菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶。